ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะสี่ดรุณีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิน
น ใช่ บอกคุณผู้ชมเสมอว่าถ้าเจอสี่ดรุณีแบบเราเนี่ยแสดงว่าถูกรายการแล้วแน่นอน
จ้า ใช่ไม่ผิดแน่นอน
นะคะ
มานี่แล้ว
เฮ้ยนี่
คุณแม่คุณแม่ไม่เห็นเหรอ
ทำไม
เห็นมันเจ๊เปล่า
เห็นพี่เป้า สายัณสัญญาเฮ้ยตาไม่ฝาดจะไม่เนี่ยเจ๊เห็นมันที่หนูเห็นเปล่า
เห็นนี่
พี่เป้าตายแล้วพี่เป้าตายแล้ว
พี่เป้า
ไปที่ชอบที่ชอบ
จะไม่บอกว่าไปที่ชอบที่ชอบสิเขาชอบที่นี่เขาเลยมาไง ไปที่ไม่ชอบพี่วา
คุณแม่
เห็นเป็นอะไร
พี่เป้าสายัณ
ก็เป้าไงเป้าสายัน
มุกขายผลไม้ครับ
เขาบอกผมเป็นคนขายผลไม้
ฮะ เอ้าคนขายผลไม้เหรอ
เขาเป็นแขกรับเชิญเรา
ครับ
เดี๋ยวนี้
จริงเหรอ
รายการเราชวนคนตายมาได้ยังไง
เขาไม่ใช่วิญญาณเขาเป็นแขกรับเชิญค่ะเขาขายผลไม้เขามีฉายาว่าพี่เป้าสายัณค่ะ
ขอพิสูจน์หน่อยนะพี่เป้านะว่าตัวจริงหรือตัวปลอม
ใช่ แต่งตัวเสมือนเฉพาะคุณ
เก็บ ครับ
เขาแพ้นี่ก็เขาจริง
จริงครับ
โอ้โห
พี่เป้า ไม่เจอกันนานเปลี่ยนเบอร์แป้งกันเหรอพี่
ครับ
พี่ถามจริงพี่ชอบพี่เป้าสายันมากเลยเหรอ
ครับผมชอบร้องเพลงครับ
ทำไมถึงชอบพี่เป้าสายันเพราะอะไร
เพราะว่าเสียงเขาดีครับ
เสียงเขาดี
อ๋อ
หนูถามหน่อยรู้ว่าออกทีวีทำไมเอามาแค่นี้
อ๋อ ยกขึ้นรถไม่ไหวฮะมันสองคน
ยกขึ้นรถไม่ไหวรู้ว่าพี่ขายอยู่หน้าสตู
คุณผู้ชมขอเล่าได้ไหม
เล่าเลยคุณแม่
เรื่องของเรื่องคือเอามาเต็มรถเลยอู้ฟูฟูเต็มอันนี้ทุกอันเลยแล้วก็ระหว่างรอเนี่ยทีมงานก็ออกไป
เอามาเต็มเลย
ฟาง
ซื้อเข้าใจว่าเป็นรถ <laughs> เข้าใจว่าเป็นรถขายผลไม้
แล้วเขาเลย
แกก็ขายเนาะ
อีตานี่ก็ขายเหรอ
ทีมงานเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อีทีมงานมันก็ไม่รู้ว่านี่คือแขกแล้วแขกก็ไม่รู้ว่าเราเหมามาออกทีวี
ก็เลยขายเลยเหรอพี่เหรอ
อีคนซื้อก็จะซื้ออีคนขายก็เฉาะเฉาะเฉาะขายฉันเหลือแค่นี้
เขาขอซื้อไม่รู้จะทำยังไง ขอ
แล้วฉันรู้ได้ไงรู้ไหมนี่มาดู
เนี่ยพี่กะปิอะไร
นักดนตรีฉันข้างๆอ่ะเป็นถุงผลไม้อยู่ตรงนั้นอ่ะเนี่ย
แล้วทำไมไปขายเอาก็เขามาซื้อผมก็ต้องขายว่ะ
แล้วพี่ไม่รู้พี่ต้องเอาของมาออกในรายการพี่ไม่รู้เหรอ
เกรงใจลูกค้าใช่ไหม
เขาขอซื้อไม่รู้จะทำยังไง
พี่เป้าจ๋าหนู
เขาเรียกว่าจิตวิญญาณของพ่อค้าคุณผู้ชม
ครับ
ถามนิดนึงชื่นชอบพี่เป้าสายันสัญญาเคยได้ไปดูไหมเคยได้ไป
เบอร์ไหน
เคย
ไปดูคอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ต
ดูครับ
เขาไหม
เขาไหม
เคยดูอยู่ตอนมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆอะไรครับ
เป้า เคยประกวดร้องเพลงไหม
เคยอยู่ครับเล็กๆตอนอยู่โรงเรียนอะไรก็ครูให้ร้องก็ร้องไป
อ๋อ
แต่ร้องแต่ของพี่เป้าไง
จนเขาก็เลยเรียกพี่เป้าเรียกเป้าไอ้เป้ามาตลอด
พี่เป้ามาจนบัดนี้
เอางี้ดีกว่าคุณแม่คะ
ลอง show ซะหน่อย
เราฟังเสียงพี่สักหน่อยไหม
มา มีไมค์ไหม
เอาวันนี้ขอเพลงของพี่เป้าสักเพลงนึงพี่นะอยากฟังมากเลยว่าเสียงพี่จะเป็นยังไง
สักหนึ่งบทเพลงเอาเพลงเป็ดจ๋า
ไก่ ลองดูเป็ดจ๋าอะ
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
แต่ไก่จ๋า
เป็ด
จากไก่เป็นเป็ดไง
อ๋อ
เป็ดจะกลายเป็นเป็ดอะเอาอ่ะ1
อ่า
2 3เป็ดจ๋า
เป็ดจ้า
หมู
หมูจ้า ได้ยินไหมว่า
แมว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 
แมวจ้า
คุณผู้ชมค่ะเวลาเอกลักษณ์อันหนึ่งของพี่เป้าเวลาเขาจะเข้าเพลงเขาต้องพูดถูกไหม
มีพูดก่อน
ก่อนอื่นสายันสัญญา ต้องเอ่ยคำว่า ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านบ่อยครั้งที่สายันสัญญาได้นำชาวคณะมาพบปะทำการแสดงณที่สถานที่แห่งนี้
โอ้จำได้ด้วย
การมาแต่ละครั้งของสายันสัญญานั้นแฟนเพลงให้การต้อนรับอย่างดียิ่งครับท่านจนทำให้จิตใจสายันสัญญานั้นปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก
โอ้โหจำได้หมดเลย
และจะขอยืนอยู่บนเวทีนี้ตราบชีวิตสายัญญาจะหาไม่รักน้อยๆแต่ให้ท่านรักนานๆ
จ้ะ
เท่านี้สายันสัญญาก็ดีใจแล้วก่อนจะฟังเพลงแรกต้องฟังเพลงสุดท้ายก่อนนะครับ
นอกจากสายันสัญญาแล้วชอบใคร
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
ไผ่พงศธรก็ได้
อ๋อ อะไรนะอะไรนะ
สายันน่ะเสียลิขสิทธิ์ไผ่อะไม่เสีย
ไผ่พงศธรครับ
ไผ่พงศธร
อ๋อถ้างั้นร้องเพลงไผ่พงศธรแต่แบบสไตล์สายันนะ
เออ
เพลงอะไรคะ
โอเค
โอ้ยาก
ทบ2รุ่นสาร
แบบสไตล์สายันนะคะ
ต้องจากบ้านมาถูกเกณฑ์เข้ามากลุ่มทหารหนุ่มทบ2ลูกอีสานมาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้วาเวชีวิตดังเรือลำน้อย
รู้แล้วทำไมเป็นนักร้องไม่ได้อะ
ปลายกระบอกปืน เราผู้อยู่ทางเข้า มากมาให้
ยังร้องอยู่เลยปากยังร้องอยู่เลย นี่กูดึงไมค์ออกแล้วปากยังร้องอยู่เลยเนี่ย
คนรู้จักไหม
พี่เป้าชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ ขนาดโดนแม่ตั๊กแย่งไมค์ไป พี่เป้าก็ยังร้องเพลงต่อได้โอ้ยเขารักของเขาจริงๆ
เราคือผู้หญิง
พี่ชอบร้องเพลงใช่ไหม
ครับ
ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลย
ชอบมากเลยอ่ะ
ครับ
งั้นทุกวันนี้ไปร้องที่ไหนไหมคะ
ก็บางทีเขาก็มีจัดงานวันเกิดอะไรพวกลูกค้าเนี่ยแหละ
จ้างไปร้องไหม โนมีคนจ้างด้วยเหรอ
ครับ
ก็มาเรียกใช้งานเราได้
ใช่เขาเบอร์ไว้แล้วก็
แกคงชอบมากมากเลยนะเนี่ย
พี่เป้าจ๋า
ไปตามคาราโอเกะอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
เหรอ
พี่เป้า
ครับ
นักร้องคือความฝัน แต่วันนี้ความจริงคืออาชีพ
ขายผลไม้
ขายผลไม้
ใช่ครับ
ทำมานานแค่ไหนแล้วคะพี่
ประมาณสัก เกือบ10 ปีแล้วฮะ
โอ
แล้วทำไมพี่ถึงมาเลือกขายผลไม้ล่ะพี่
้ ค่ะ
อืม
ก็มันอิสระฮะมันจะดีกว่าทำงานหน่อยนึงมันไม่
ไปเป็นลูกจ้างเขามันก็อันนี้เราเหนื่อยแล้วก็พักใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
และแต่งตัวเป็นพี่เป้าตั้งแต่แรกวันแรกที่ขายเลยไหมคะ
เปล่าครับมาลองออกโทรทัศน์แล้วทีนี้คนรู้จักเนี่ยก็เลยต้องแต่งอย่างนี้มา
อ๋อเคยมาออกทีว
เคยออกช่อง 3 ของคุณวิทยวัฒน์นะ
ออกีรายการอะไรพี่จ๋า อ๋อ
อ๋อของพี่วิทยวัฒน์
ของคุณวิทยวัฒน์
เขาก็เรียกผมแต่สายัณห์หรือพี่เป้า
เหรอ
ซื้อผลไม้ที่ไหนครับซื้อของสายัณห์เขาจะว่าอย่างนี้ไป
อ๋อ
อืม พี่ก็เลยต้องปล่อยหนวดออกมาให้เป็นกระหย่อมกระแหยมเงี้ยเหรอ
ครับ ก็ต้องแต่งทุกวันนะฮะ
เคยมีความฝันว่าเราจะเป็นนักร้อง
ฝันแต่ว่ามันก็ไม่ถึงสักทีอะฮะ
เสียใจไหม
เสียใจไหม
มันก็ เสียใจไม่รู้จะเสียใจยังไงอะฮะเพราะถือว่าวาสนาเรามีแค่นี้ครับ
พี่
เพราะฉะนั้นเราทำอาชีพสุจริตของเราได้
ครับ
อืมพี่ตอนนี้เราทำเองก็ได้นะจริงๆนะพี่แต่งเองร้องเองแล้วก็ฟังเองไม่ต้องสนใจใคร
ใช่เรามีตัวอย่าง
จริ งๆอืม
ใครนะนักร้องในค่ายคุณอะอะไร
เมทาฟ้าแบบ
ฟ้าแป๊บ
เออ
แต่งเองร้องเองแล้วก็โพสต์เองพี่
ใช่
ยังไงคนก็ดู
เหมือนคุณเมธาฟ้าแวบๆอ่ะเขาก็มีคนดูติดตามของเขานะ
อืม บอก
17 คน
ใช่
อายอาย
นั่นน่ะก็ร้องไปแล้วก็โพสต์ลงเลย
ครับ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีเวลานะเพราะขายของ
ขายของพี่ขายอยู่
ขายของเหรอ
กลับมาก็ต้องมาซื้อผล
ที่ไหน
ไปซื้อของอีกเตรียม
ไม้ตอนเย็น ครับ
พี่สนใจทางนี้
อีกใช่ไหม
ตื่นตี 2ตี
นิดนึง
3มานั่งปอก
อ๋อ
บอก
จนสว่าง
เราอยู่
เขากำลังขาย
ก็คือกิจวัตรประจำวันคือตื่นตี 2ตี 3
เพราะไม่มีเมียไงซื้อเองขายเองอยู่มันเหนื่อยถ้ามี 2 คนมันจะไม่ค่อยเหนื่อย
อ๋อ อ๋อ
มันยังช่วยกันได้
แล้วพี่ทำไมไม่หาละเมียน่ะ
มันหาก็มันไม่ใช่หากินก๋วยเตี๋ยวนะมันจะง่ายกว่านั้น <laughs> หายาก
พี่เพื่อนหนูโสดยังไม่มีผัวพี่สนใจไหมอย่างเงี้ยชอบไหม อย่างเงี้ยได้ไหมสเปคอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่มองเลยที่นี้
พี่เป้าจ๋าวันวันหนึ่งเนี่ยเข็นรถเนี่ยขายของเนี่ยเดินประมาณกี่กิโล
เนี่ยพี่เดิน กิโลพี่
ประมาณ 40-50 โลบางวันนะฮะ
บ้าพี่
ผมอยู่ปทุมวันนะมาถึงเขตบางรักถึงสะพานปลาแถว
ตา
ทำไมถึงมาไกลขนาดนั้นล่ะพี่
โรบินสัน มันจุดที่เคยไปอะ
ขายหมดไหมจ๊ะพี่จ๋า
หมดครับหมด
ทุกวัน
ตอนตาม ครบจุดก็หมดพอดีเพราะมันมีหลา
โอ้
มันเหลือกำไรไหมกำไรเหลือเท่าไหร่
ยจุดที่จะต้องไป 700-800 บ้างได้1,000บ้าง
พี่น้ำจิ้มพี่ทำเองด้วยไหม
ใช่
พี่ตาขาน้ำจิ้มอร่อยไหม
น้ำปลาหวาน
อร่อยคุณแม่
เราเห็นความตั้งใจอ่ะ
คุณแม่หนูเห็นแกเดินนะเนาะวันละ 40-50 โลอะไรเงี้ยพี่ทำไมไม่เป็นแบบหนูเห็นบางทีมันเป็นมอเตอร์ไซค์เครื่องใช่ไหมแม่เนาะพวกรถผลไม้อะ
อือหืออร่อย
บางทีก็กินข้าวมื้อเดียวก็มีฮะมันเดินเดินไปแล้วมันก็มาอยากหิวนะ
คุณแม่หนูถามว่าไงนะ เจ๊หนูถามว่าอะไรวะ
แต่ละวัน
แกอยากเล่าแกอยากให้พี่ตั๊กรู้ว่า
หมายถึงทั้งวัน
บางวันด้วยความที่แกเดินมันกินข้าวไม่ลง
บางทีเดินเดินไปก็จะกิน ก็เอ๊ะกลัวไม่ครบจุดเนี่ยเวลามันไล่
อืมโอ้ยอร่อย
มันต้องเดินไป
ต้องทำเวลา
ต้องทำเวลา
ต้องเดินไปครบจุดที่แบบว่าเจ้าประจำลูกค้าประจำ
เพราะเขาลูกค้าจะรอกินอยู่ไง
โอ
โอ้มีลูกค้าประจำว่ะ
้
ถ้าเราไม่ไปเดี๋ยวเขาก็ว่าเอ๊ะทำไมไม่มาอย่างนี้เนี่ย
เขาจะรอเขาจะรอ
ก็แล้วเดี๋ยวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับรถเครื่องอ่ะมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
มันเข้าซอยเล็กๆไม่ได้ฮะ
อ๋อ
เพราะว่า มันไม่ใช่รอรถเมล์อะจะไปรอแต่ตามถนนใหญ่
มันต้องเข้าซอกซอย
มันขายไม่ได้
เข้าซอกซอยนะ
ไอ้นี่มันยกขึ้นตามฟุตบาทอะไรง่ายไง
อ๋อ
อ๋อมันก็ไปมาไป
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่
มา
เราเห็นความตั้งใจหนึ่งความฝันมันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงแต่ยังทำแล้วก็ยังรักที่จะทำที่จะร้องอันนั้นคือความฝันอันนี้คือความจริงนี่คืออาชีพที่บริสุทธิ์แล้วเลี้ยงตัวได้
อืม
เขาสามารถเลี้ยงตัวเขาเองได้และที่สำคัญคือเราเห็นความตั้งใจของเขาเราอยากให้ชุดนักร้องอ่ะพี่ตั๊กดูดิน้องเตรียมไว้ให้อ่ะ
ไหนอ่ะ โอ้ใส่สูตรด้วยมีสูตรด้วย
โอ้ ทีมงานเตรียมไว้ให้ทีมงานเตรียม
นี่
โอ้ยสวย
ไว้ให้เอาไว้อีก้
โอ
เลย
ชุดหนึ่งพี่เป้าจ๋าเอาไว้อีกชุดหนึ่ง
ดีมากเลย ดีดีมากเลยหูกระต่ายผม
ไหนไหนไหนลองสวมสูท
ดีมาก
ชอบ
ทับไปสิคะพี่
เลยใช่ไหมพี่เป้าป้าลองสวมสิ
ชอบเสือหู
แกบอกว่าดีมากเลย
พี่ลอง
กระต่าย
ดีมากเ
ดูค่ะ
ขอชิมด้วยนะอ่ะใส่เสื้อไปเดี๋ยวเราจะชิม
ลย อร่อยอร่อย
อ๋อมันต้องอย่างนี้อ่ะ
เล็กไปไหมพี่เป้า
ถ้าถอดเสื้อนี้ออกก็
เอาอีก
ว้ายหล่อเล
พอดี
เย
ย
้
พี่ยังอยากไปประกวดร้องเพลงอยู่ไหมยังอยากอยู่ไหม
อยากครับขายกลางวันกลางคืนก็ไปก็ได้
ใช่ อ๋อจะเป็นคืน
ไม่ใช่ส่วนมากงานประกวดมันจะมีแต่งานกลางคืน
อ๋อถ้ามีประกวดกลางคืนแกไป
อ๋อ
ถึงแม้ว่าความฝันของพี่จะไม่ได้เป็นจริงไม่ได้เป็นนักร้องหรือเป็นศิลปินมีชื่อเสียงโด่งดังแต่ว่า
อืม
พี่ก็สามารถที่จะร้องเพลงได้ด้วยตัวเองทุกวันแล้วก็มีความสุขกับการร้องเพลงได้หนูก็หวังว่า
อืม
บางทีก็เปิดร้องในห้อง
มีความสุขได้
เหรอ
นู่นน่ะไม่ลอยผมเห็นไหม
อ้าว
ไม่ลอยผมเต็มตัวอยู่
ไม่
นี่เดี๋ยวผมจะเปิดอยู่1 2 3 4
แอคโคมามีแอคโคมีแอคโคว่ามา
เดี๋ยว
โอ้ใจของเราเศร้าจัง
อ่ะ พี่ ปิดตรงไหนพี่ปิดตรงไหน
นิดนิด
ไฮ
ฮะ
พี่ อย่าว่าอย่างนั้นงี้นะในฐานะที่เราสามคนเป็นนักร้องขออนุญาตนิดนึงนะพี่นะรู้แล้วทำไมไม่ดังอ่ะ ก็ร้องคล่อมจังหวะไม่ดึงไม่ดึงก็เข้าก่อน เมื่อกี้พี่เห็นป่ะมันร้องแล้วมันไม่ไปกับจังหวะ
เขาไม่ชินเขาไม่ชิน
บางทีจังหวะเขาไม่ถูกจังหวะเขาไม่ถูกมั้งฮะ
ไม่ ไม่นักดนตรีฉัน อะไรนะอะไรนะ
จังหวะเขาไม่ถูกไง
อ้าว
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
บางทีจังหวะก็เล่นไม่ถูกอ้าวเล่นยังไงให้เขาร้องคล่อมจังหวะ
ทุกเพลงเลยทุกเพลง
แวะ คุณผู้ชมคะใครที่แวะเห็นอยากจะอุดหนุนอยากจะขอกำลังใจอยากจะเป็นกำลังใจก็สามารถแวะได้คนมีความฝันกับอยู่กับความจริงมันอยู่ด้วยกันได้มันไปด้วยกันได้
อ่า อืม อืม
ความฝันหล่อเลี้ยงวิญญาณ
ค่ะ
ครับ
แต่ความจริงอาชีพหล่อเลี้ยงร่างกาย
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราเห็นจากผู้ชายคนนี้ขอบคุณพี่เป้ามากนะค
แล้วก็ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะ
ขอบคุณนะพี่เป้านะ
คร
ะ
คะ
ขอบคุณค่
ับ
พี่
ขอบคุณ
ะ
จ๋าขอให้พี่แข็งแรงสุขภาพแข็ง
มาก
ครับ
แรงพี่จ๋า
ค่ะ
ขอบคุณครับเหมือนกันครับ
ๆขอบคุณพี่เป้าวันนี้ที่มาสร้างความ
ค่ะ
ก็เหมือนครับ
สนุกสนานให้กับพวกเรานะคะ
พี่จ๋าหลังจากเนี้ย พี่เฉาะให้ทุกคนได้
เพราะเดี๋ยวคุณแม่เขาเหมาหมดเลย
หมดละ เดี๋ยวเขาซื้อหมดเลยนะตัวเองนะ
เดี๋ยวอุดหนุนหมดนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องขายให้ใครแล้วนะ
จะได้ไม่ต้องยกรถหนักกลับไปนะตัวเองนะ
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่เป้ามากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เป้า
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะมีสาวสวยเซ็กซี่
ค่ะ
มาบอกเคล็ดลับ
เขาไม่ได้แค่เซ็กซี่เขาเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์ด้วยอยากคนนี้
โอ้โห
โอ้ยเขาไม่ได้ไปไหนง่ายๆนะจ๊ะเนี่ยกว่าจะได้คิวเขามาก็โอ้ย
นี่
โอ้ยเดี๋ยวเขาเก็บไมค์ก่อน
แกกลัวแมสไหม ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาห กิน
ยืนอยู่กลางผู้คนแต่กลับไม่เห็นใคร อาจไม่มีหนทางให้ก้าวไปในวันนี้ ฉันไม่เหลืออะไร แต่สิ่งสุดท้ายที่เหลือคือเราเอง
สุดยอด อันนี้เป็นซิงเกิลใหม่ของตั๊กลีลาจ้า
โอ้ยเพราะมาก
จบแล้วเพื่อนจบแล้ว
โอ้ย
เพลงจบแล้วเพื่อน
กำลังได้ที่เลย
จากค่ายไหนจากค่ายไหนจากค่ายไหน
ค่าย 2 3 ตัวค่ะเป็นค่ายของป๋ากิ๊ก
อ่า อ่า
ซึ่งทำให้กับลูกเนาะน้องเปา
อ๋อ
มาเป็นผู้ดูแล อะไรเงี้ย
ช่วงเนี้ยโหเห็นทำงานเยอะมากไหนจะกลับมาลุยงานเพลงไหนจะเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนี้ในโซเชียลนะเห็นหน้าตั๊กเต็มไปหมดเลยเล่ามาซิมันอะไรยังไง
เออ เต็มไปหมดเลย ดูสวยวันสวยคืน
คือ อ๋อไม่ได้หรอกเพราะว่าเนี่ยซ้ายขวาเราก็สวยเราก็ต้องไม่ยอมสิใช่ไหมฮะเราจะแพ้เพื่อนแพ้พี่เราก็ไม่ได้นะและอีกอย่างนึงก็คือว่าอาชีพเราอะเนาะขายหน้าตา
เออ
ดูแลตัวเองด้วยอะไร
เอาคุณแม่คะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวหน้าตรงหน้าตาเนาะเราไม่ค่อยดูแลอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้นะปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ได้เราอยู่ในวงการนี้เพราะว่าเราแต่งหน้าทุกวันใช้หน้าทุกวันอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
หนูนี่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับหน้ามากเลยคุณแม่ต้องบอกว่าตัวตั๊กเองเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย
อืม อืม
แพ้ง่ายมากคุณแม่คะ
เพราะฉะนั้นเราเลยเห็นอยู่ตรงหน้านี้ชื่อว่า เอมี่ไอยา
เอมี่ไฮยาเอเซนส์เซรั่มตัวนี้ค่ะ
อืม
อู้หนูเนี่ยโคตรดีใจเลยนะกว่าจะค้นเจอเลยสักตัวที่มันถูกกับตั๊กเนี่ย
เออ
ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาด้วยแหละเพราะเขาเป็นคนติดต่อหนูมา
เออ
ขอบคุณอย่างเดียวไม่ได้ต้องเชิญเขามาคุยกับเราด้วย
เชิญเลยเชิญเลย
อาจารย์ น้องแอมนะคะเรียนเชิญเลยคะ
แอมขาเชิญลง่มาค่ะ หนูเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
หนูทำขึ้นมาในจุดประสงค์หรือว่าหนูเลือกหนูทำยังไง
คือจริงๆก็หนูคล้ายๆพี่ตั๊กเลยอะหนูเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆแต่เป็นคนขี้เกียจหนูอะแบบก่อนที่จะผลิตหนูก็คิดแค่แบบว่าคุยกับทางเพื่อนที่เป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยก็คุยกับเขาว่าเธอฉันอยากได้อะไรที่แบบเข้ากับตัวฉันก็คือตัวเดียวจบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องหลายขั้นตอนเนาะ
ใช่ค่ะก็คือแบบเกิดจากความคิดของตัวเองก่อนเลยแต่ฉันเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะแต่ฉันใช้เยอะไม่ได้ขอแบบ
อ่าฮะ
โบ๊ะแค่1วิหรือ2 วิแล้วก็นอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัวนี้ช่วยอะไรบ้าง
นี่เลย
ตอนนี้นะคะก็แบบช่วยเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะริ้วรอยก็คือได้หมดเลยนะคะ
อ๋อ เป็นเซรั่มเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะเป็นตัวเซรั่มค่ะ
โอ้มีความเข้มข้นอ่ะ
ใช่ค่ะ เข้มข้นแต่เนื้อจะไม่หนืดไม่เหนียว
ไม่เหนอะหนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเพราะว่าหนูอะทำเป็นรูปแบบของเนื้อ essence เพราะว่าบ้านเราอะประเทศเราอะมีความแบบร้อนแล้วถ้าเราใช้แล้วแบบมันหนืดมากๆกับหน้าเราก็จะรู้สึกหงุดหงิด
มันร้อน
คุณผู้ชมกลิ่นดีกลิ่นสปาสป
อืม ใช
เนาะแบบ
า
่
ว่า
ใช่ค่ะ
ชื่นใจอ่ะ
ในส่วนของแบบพวกกลิ่นเนี่ยเราก็จะใช้ธรรมชาติทั้งหมด
ความเป็นสมุนไพรมีกลิ่น
ใช่
มีส่วน
เนาะ
ใช่
ผสมอะไรบ้างอ่ะ
เออ
ส่วนผสมก็จะมีหลักๆเลยเป็นไฮยาลูรอนค่ะเพราะว่าไฮยาเนี่ยจะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้น
อืม ค่ะ
คนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายขาดน้ำผิวแห้งหรือว่าผิวหมอง
คนที่เป็นแบบผิวเป็นแบบผดผื่นอะไรเงี้ยนะคะคุณแม่คะ
ใช่ ค่ะ
ดูข้างที่ใช้แล้วก็ยังไม่ได้ใช้คุณแม่
จึงเหมือนกัน
ต่างกันเลย
อันนี้ใช้แล้ว
เออเออเออ
ต่างกันเลย
คือตอนที่แอมติดต่อมาอะไรเงี้ยคุณแม่ขาพี่ตั๊กก็บอกว่าแอมจ๋าพี่ขอลองก่อนนะทีนี้พอไปลองปุ๊บอะเจ๊รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่แพ้ว่ะเฮ้ยอันนั้นนะดีใจไปหนึ่งอะแล้วสังเกตพอตื่นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้อะไรแล้วตื่นมาแล้วหน้าเมือกนะจบ
เลย
แต่อันนี้ไม่แต่มันเป็นความชุ่มชื้นและหน้ามันนุ่มและหน้ามันรู้สึกมัน bright อะมันสว่างอะ
หนูใช้ยังไงใช้ยังไงมั่งเนี่ย
คือวิธีการใช้ไม่ยากค่ะ หนูหยอดใส่มือแค่บีบเดียวแล้วก็บีบปึ้งแล้วหนูก็อย่างเงี้ยแบบ
แล้วก็ทา
ชโลมเลย
เพราะมันเป็น essence นะเนาะ
ใช่ แต่บางคนนะคะ ถ้าเขาแบบดีๆหน่อยเขาก็ชอบแบบเอาแบบหยอดหน้านิดนึงอะไรอย่างงี้ให้สวยๆ
ใช่
แต่ที่ภูมิใจแต่ที่ภูมิใจมากที่สุดคือ เพิ่งจะวางขายได้ไม่นาน เห็นบอกว่ายอดปังมากไปจนถึง
500,000 ขวด
500,000 โอ้
แอมไม่ได้ขายคนเดียวค่ะ แอมก็มีทีมเพื่อนที่ช่วยกันขายได้แม่ด้วยที่แบบ
คือ
แม่ใช้จริงแล้วแม่ก็แบบพูดจากใจ
ก่อนที่ หนูจะรับอะนะหนูบุกไปถึงบริษัทคุณเลยนะ ก็คุยนั่งคุยกันบอกแอมเพราะอะไรแอมถึงทำเขาบอกว่าหนูอยากทำของดีที่มันดีจริง ๆ และคนไทยจับต้องได้ เอื้อมถึงได้อะไรเงี้ย
แล้วผิวแบบไหนที่มันเหมาะกับการใช้ผลิตภัณฑ์
คือจริง ๆ ตัวเนี้ยค่ะ อย่างที่แอมบอกว่ามันสำหรับคนที่ผิวมันผิวผสม ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่ายใช้ได้หมด เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าก่อนที่แอมอะจะมาทำตัวเนี้ยได้แอมบอกเลยว่าแอม test เป็นปี และแอม test กับคนในครอบครัวแอมก่อน test กับแม่พี่ป้านาอาที่เป็นแบบมีปัญหาฝ้ากระทุกคนอะไรเงี้ยแอมให้ใช้หมดเลยกว่าจะออกมาเป็น
กว่าจะเป็นที่เราได้ใช้กันจริงๆ
นี่แล้วยิ่งอาชีพพวกเรานะกว่าจะกลับบ้านกว่าจะได้นอน โอ้โห
มัวมานั่งล้างอ่ะเซตที่หนึ่งเสร็จไปอ่ะตัวที่สองต่อด้วยตัวสามสวัสดีค่ะ
อันนี้ขวดเดียวจบเลย
จบเลย
แล้ววันนี้โปรจะเป็นของใครคะ
แอม
จ๋า
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉลองซิงเกิลใหม่แม่ด้วย
ได้ค่ะคือ
เป็นโปรฉลองซิงเกิลใหม่
ก็จริงๆอ่ะถ้าทักเข้าไปใน inbox นะคะ โปรจะเยอะกว่านี้แต่วันเนี้ยเอาโปรแบบเด็ด
ไปเลือกได้เลย
ๆ ที่ขายดีในร้านนะคะมาให้
มาสาม
เอามาสามโปรว่ามาลูกมา
ตอนนี้นะคะคือขวดเนี้ยค่ะ 1 ขวดอยู่ที่ 390 ก็คือถ้าซื้อวันเนี้ยแอมอะให้ฟรีอีก 1 ขวดก็คือ 1 แถม 1 ในราคา 390
นี่คือโปรที่หนึ่งโปรที่หนึ่งถ้าคุณผู้ชมนะคะ เพิ่มอีก 110 บาท ก็ได้ไปอีก 1 ขวด เท่ากับ 500 บาท คุณได้ไปถึง 3 ขวด โอ้โห
โอ้โห
โปรนี้จะบอกว่าเป็นโปรที่
ขายดี
มาก คือลูกค้ามาเอาโปรเนี้ยค่ะ โปรแม่ตักแนะนำต้องใช้คำพูดนี้
ใช่
ถ้าอยากได้โปรนี้ให้บอกว่าโปรแม่ตั๊กค่ะโปรที่หนึ่งโปรที่
ใช่
สองลูก
ก็เป็นโปร 2 แถม 2 นะคะ ก็คือซื้อ 2 ขวด ได้อีก 2 ขวดในราคา 700 บาท แต่ทีนี้แอมจะมีสบู่ฟรีให้ 1 ก้อนค่ะ
ผสมทองคำนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือโปรที่สอง
โปรที่สองในราคา 700 บาท ไม่ถึงพันโอ้โห
โปรที่สาม
เด็ดมากโปรนี้
อันนี้เด็ดฟังดี
ก็คือ 5 ขวดนะคะ แถมอีก 5 ขวดในราคา 1,500 บาท แล้วก็มีฟรีสบู่กับกันแดดให้ด้วย
ๆนี่12 ชิ้น
2 ชิ้น 1,500 บาท
เฮ้ย
แล้วก็พิเศษเลยนะคะคือโปรของแอมทุกโปรส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็คือลูกค้าที่สนใจเนี่ยโทรเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาใน inbox สั่งซื้อโดยการแจ้งชื่อที่อยู่แล้วบอกโปรได้เลย
ว่าเอาโปรไหน
ใช่ค่ะ รอจ่ายเงินหน้าบ้าน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมานะคะ แล้วฟังให้ดีๆ หมายเลขที่จะโทรมาคือ
093-327-8856 นะคะ และ LINE
ให้ใส่ตัว at นะคะ แล้วก็ AMI นะคะ
Thailand
Thailand เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตขวดนะคะ ให้เป็นฝาสีทองนะคะ สติกเกอร์สีดำหรือว่าเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะคะ หรือว่าทุกๆเพจก็จะมีหน้าของคุณแม่ตลอดเลย
อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมฟังไม่ทันตั้งแต่โปรที่ 1 ถึงโปรที่ 3 ขอย้ำอีกทีจ้ะ
ก็โปรที่ 1 นะคะ 1 ขวดแถม 1 ขวดในราคา 390 บาทนะคะ โปรที่ 2 ก็คือเพิ่ม 110 บาท รับฟรีอีก 1 ขวดเป็น 3 ขวดในราคา 500 บาทใช่ค่ะ
500 บาท
อีกอันนึงก็คือ 2 แถม 2 ค่ะ ในราคา 700 บาทนะคะ แถมฟรีสบู่ด้วย โปรสุดท้ายนะคะ คือโปรนี้ก็เด็ดอย่างที่บอกก็คือ 5 ขวดแถม 5 ขวดในราคา 1,500 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะแถมฟรีสบู่แล้วก็กันแดดให้ด้วยค่ะ
น่าสนทุกโปร
ใช่แล้ว
น่าสนทุกโปร
สนโปรไหนโทรได้เลยค่ะที่เบอร์
นี่เลยค่ะ 093 นะคะ 327 8856 093 327 8856 นะคะ หรือว่า Line @ นะคะ AMI Thailand AMI นะคะ Thailand ค่ะ
เก็บเงินปลายทางได้เลย
ใช่ค่ะ
แม่โปรถูกใจไหม
ถูกใจมาก ๆ เลย
อยากให้คนไทยในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะคะ ได้ใช้ของดีของเรามีอย.นะคะ และวันนี้นะคะ น้องแอมสวยๆของเรานะคะ มีมาฝากคุณพิธีกร
ขอบคุณค่ะ
อาเจรับเป็นตัวแทนรับ
ขอบคุณพี่ตั๊กแล้วก็ขอบคุณเอมมี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะก่อนจากการคำคมเอาจัดมาซิใครจะเป็นคนจัด
มาแอมกับพี่คนละครึ่งพูดกัน จงเก็บออมในขณะที่คนอื่นใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
แล้วความรวยจะเข้ามาปะทะ
คุณ
คุณเอง
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเจอ
กันใหม่ค่ะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ